พี่แกนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ปกติขี่ทาง racing แล้วลองดู เฮ้ยสวยนะ
โอเค
สวยนะ
สวยสวยสวย
อันนี้คือแค่ผ่านไปประมาณ10 นาทีแรก
ดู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 แฟนคลับ
สวยเลยพี่ โอเค ลองเบรกลงนิดนึงพี่ ลองเบรกลง ลองเบรกลง
อย่าเบรก
อ่ะ
เออดับเครื่องเลย
มันจะ ตัดลงปึ้งเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สถานที่ฝึกยกล้อแถวไมอามี่ตะวันออกเฉียงเหนือใต้ออกตก
สวัสดีครับ
มาอยู่กับคุณแฟรงค์ครับ วันนี้จะมาสอนมีพี่มาจากกรุงเทพมาเรียนยกล้อ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศการสอนครับว่ายังไงบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูก็จะเป็นการฝึกใช้เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ
ไป
เริ่มต้น ไม่ต้องมีความเร็วมาก ฝึกให้ชินกับองศาก่อน โอเคพี่ไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ลองซ้อมเบรกเอาดูค่อยๆค่อยๆโอเคไปเรื่อยๆก่อน คือมันช้าเกินไป
เนี่ย
ถ้าเกิดช้ากว่านี้ต้องใช้คลัตช์ช่วยจริงๆอ่ะเอาแต่ว่าอันนี้ก็พอได้ ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ให้สุดครับ โอเค
ได้แล้วพี่ครับครับอันนี้ได้แล้ว
เริ่มโอเคแล้วพี่
มาครับ สวย สวยไป
ขาอยู่ที่เบรกขาอยู่ที่เบรก โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้พี่ยังคันเร่งบื้นบื้นตอนนี้พี่ลองคอ ให้มันนิ่งๆอ่ะนืดให้มันนิ่งๆแล้วมันจะได้ไม่กระตกกระตากมากโอเคลองดูล็อกคันเร่งนิ่งๆเลย นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ คอไปคอไป คอนิ่งๆ
เบรกเบรก
ขาอยู่ที่เบรกขาอยู่ที่เบรกโอเค เริ่มละคันเร่งไม่ต้องไปเบิ้ลเลยคอนิ่งนิ่งๆ อันนี้ก็ได้พี่ เหมือนเดิมครับคันเร่งไม่ต้องเบิ้ลมาก ไป เท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลา เย่ นิ่งๆไป เอาอย่างนี้ค่อยๆไป ไปดูพี่ โอเค เบาเบาโอเค ลองดูพี่ อันนี้คือแกเริ่มชินกับองศาสูงแล้ว ตอนแรกมานี่ยกต่ำๆนะครับนี่อันนี้ผ่านไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง สามารถกล้าขึ้นโอเค
เบรกเบรกเบรกกอกอ
ขาอยู่ที่เบรก โอเคโอเค ลองใหม่ คันเร่งเดินเนียนๆเดินเนียนๆเดิน
เออเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่เบรกเบรกเบรก
สวยสวยสวยพี่ใช่ใช่พยายามตีนอยู่ที่เบรกพี่เพราะว่าตีนแกจะอยู่สูง
ใช่
เป็นทุกคนเพราะว่าโอ้โหขี่ครั้งแรกถือว่ากล้าแล้วนะ
อ่า
ถือว่าสุดยอดนะเพราะว่าขี่ครั้งแรก
ตีนยกออกจากเบรกโอเคพี่ลองเท้าพี่ลองเอากอไว้ขนาดเนี้ยตลอด
เลียเบรกไว้เลียไว้โอเค
แล้วพี่ลองขึ้นเลยครับ
เริ่มดีแล้วเริ่มดี เริ่มดีไปเลยพี่
พอหลังพี่ถึงบอสพี่ต้องเลียเบรกแล้ว หลังมาถึงพื้นแล้วนะพี่ต้องไปหาเบรกแล้ว
เรื่อยๆยาวๆไป สวยครับสวยครับ อีกรอบอีกรอบ โอเคพี่เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน โอเค มาดีครับมาดีสูงกว่านี้นิดนึง เบาเบาเบา
มันเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ นี่เป็นการโชว์ skill จากลูกศิษย์จากทางกรุงเทพนะครับ ว้าว
เบาเบาเบาไปนิดนึงพี่ เดี๋ยวอันตราย
สวย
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 เบรกเบรก เริ่มใส่เบรก
เริ่มแตะแล้วเริ่มแตะแล้ว